ใกล้เคียงกันมากนะครับเวลาเลือกกาแฟกับเลือกที่นอน เพราะกาแฟเนี่ยเราจะดื่มกาแฟแก้วหนึ่งเนี่ยมันต้องมีความพิถีพิถันก็เหมือนที่นอนนะครับที่นอนเราก็ต้องเลือกที่นอนที่เหมาะสมกับเราเพราะฉะนั้นมันเป็น subjective มากๆเหมือนที่นอนเลยที่นอนที่ดีที่สุดจริงๆก็คือที่นอนที่เหมาะสมกับเรา สวัสดีครับ ชื่อฟาน อัครินทร์ ศิวพรพิทักษ์ครับ ตอนนี้เป็น Coffee Director อยู่ Beans Coffee Roaster ครับ แล้วก็เป็นเจ้าของไร่กาแฟชื่อม่อนดาวครับ ความจริงเราชอบเรื่องกาแฟครับ กาแฟมีความละเอียดอ่อน แล้วก็มันทำกาแฟมาประมาณสัก 10 กว่าปีแล้วครับ จริง ๆ แล้วกาแฟมันมีเสน่ห์ของมันนะครับ เป็นเครื่องดื่มที่เข้าได้กับทุกคน คือทุกเช้าเนี่ยตื่นมาเนี่ยเราก็ต้องกินกาแฟก่อน เป็นการสตาร์ทวันทำให้วันนั้นเป็นวันที่ดีขึ้น ที่สำคัญสำหรับฟานจริง ๆ แล้วคือการนอนครับ เพราะว่าในการนอนเนี่ยถ้าเรานอนดีมากๆเนี่ยเราร่างกายเราได้พักผ่อนเนี่ยเช้าวันต่อไปเราตื่นมา เราได้ความ fresh แล้วก็การพักผ่อนที่ดีของเราก็ทำให้ร่างกายเราทำงานได้ดีขึ้น สมองเราทำงานได้ดีขึ้นมันส่งผลทุกอย่างเกี่ยวกับการนอนเลย ถ้าเรานอนดี ใกล้เคียงกันมากนะครับเวลาเลือกกาแฟกับเลือกที่นอน ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความชอบที่ไม่เหมือนกัน ก็เหมือนที่นอนนะครับที่นอนเราก็ต้องเลือกที่นอนที่เหมาะสมกับเรา เหมือนกาแฟที่ดีสำหรับคนคนหนึ่งอาจจะไม่ดีกับคนอีกคนหนึ่งก็ได้ เพราะฉะนั้นมันเป็น subjective มากๆ เหมือนที่นอนเลย ที่นอนที่ดีที่สุดจริงๆ ก็คือที่นอนที่เหมาะสมกับเรา เราก็ต้องมาเลือกที่นอน ต้องมาได้ทดลองนะครับ ได้มาลองเอนกายลงบนที่นอนของเรานะครับ จะได้รู้ว่าที่นอนตัวนี้มันเหมาะกับเราหรือเปล่า อย่างวันนี้ครับฟันพามาที่ Dunlopillo Exclusive Bed Club ใจกลางทองหล่อนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ฟันจะพาไปดูว่าที่นอนที่เหมาะสมกับฟานเนี่ยเป็นแบบไหนเราไปดูกันครับ นี่เลยครับ Dunlopillo รุ่น Frostburg ที่ฟันเลือก ฟันชอบสัมผัสของที่นอนรุ่นนี้มาก ๆ เลยนะครับ เขาให้สัมผัสที่เย็นสบายด้วยนวัตกรรมของเส้นใย Snow Temp เมื่อก่อนเวลาฟันเดินทางบ่อยๆ หรือว่าเข้าสวนกาแฟครับ ฟันกลับมาเนี่ยฟันจะเหงื่อออกตอนนอนตลอดเวลาเลย คงเป็นเพราะว่าเราตากแดดแล้วก็ทำงานหนักด้วยอุณหภูมิที่ร่างกายที่เราสะสมมา แต่ตอนนี้ไม่เป็นแล้วครับ ฟันนอนหลับสนิทเหงื่อไม่ออกเลย เพราะว่ารุ่น Frostburg เนี่ยสัมผัสของที่นอนอันเนี้ยบอกเลยว่านอนสบายมาก ๆ เป็นยางพารา TalaSilver Latex แบบพิเศษของ Dunlopillo เลยนะครับ ถ้าถามว่าทำไมมันถึงพิเศษกว่ายางพาราในที่นอนทั่ว ๆ ไปสำหรับฟานฟันรู้สึกว่ามันนอนนุ่ม แต่ว่ามันไม่ยวบ มันโอบอุ้มสรีระส่วนต่างๆ ของร่างกายของเราได้ดีทำให้เราได้อยู่ในท่านอนที่ดี คือมั่นใจเลยว่าตอนตื่นเช้ามาเนี่ยเราสดชื่นแน่นอน งานหนักกิจกรรมหนักแค่ไหนก็พร้อมเสมอครับ Dunlopillo เขาดีจริงๆนะครับ มีของให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ ยังได้รับรางวัลการันตีระดับโลกสมแล้วกับคำว่า The Royal British Comfort ครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถมาดูได้ที่ Dunlopillo Bed Club ทุกสาขานะครับ มาเลือกที่นอนที่ใช่สำหรับคุณนะครับ